เอาละครับผมสวัสดีชาวไทยหัวใจ Roblox กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Banana Eats นะครับเกมนี้เนี่ยเราต้องเอาชีวิตรอดจากกล้วยนะครับโดยการทำภารกิจทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยประตูก็จะเปิดอารมณ์เหมือนเกม Dead by Daylight เลยนะครับที่ว่าปั่นไฟแล้วก็เปิดประตูแล้วก็เอาชีวิตรอดประมาณนั้นแหละครับผม เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ยแบกกล้วยอยู่นะครับก็คือว่าถ้าเจ้าตัวเนี้ยส่องสว่างมากเท่าไหร่เนี่ยก็แปลว่าเจ้าผีกล้วยตัวเนี้ยอยู่ใกล้เรามากเท่านั้นนะครับผมเราไปทำ quest กันเลยแล้วกันนะก่อนอื่นนะครับผมต้องหาเค้กนะครับทำไมไดยินเสียง เดี๋ยวทำ quest อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือหมุนให้มันไปอยู่ที่สีเขียวนะครับผม โอเค อุ้ยทำไมอุ้ยมันสว่างอ่ะเดี๋ยวก่อนนะต้องระวังแล้วอุ้ยไฟมันสว่างอ่ะเดี๋ยวนะโอเคโอเคโอเค มุดไปเลย อุ้ยนี่ไงเจอเค้กแล้วครับเก็บมาโอเค เอาไปไว้กับพวกมันเลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับโอเค โอ้เพื่อนเพื่อนนี่สายหลบนะครับผม หลบในตู้เดี๋ยวผมไปหาเค้กก่อนนะเค้กอยู่ที่ไหนเอ่ยว้าวดูด ว้าว ไม่ดีเลยนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้คือสลับรูปภาพโอเคกดมั่วๆไปนะครับให้มันเป็นสีเขียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งมาทางนี้เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหโว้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแป๊บนึงโอเคโอเคฮะเสร็จแล้วแล้วเราก็มา ขโมยเค้กไปแล้วไปแล้วไม่โดนรอดโอเคฮะอู้รอดนะรอดนะเราต้องเอาเค้กไปวาง เมื่อกี้เอาไว้ตรงไหนนะผมลืมละน่าจะตรงนี้นะนี่ไง โอเคครับผมตอนนี้ผมหา quest ต่อไปไม่เจอนะครับคือมันให้เราเอ้า ประตูเปิดแล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ทำ quest ละเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับนี่ อุ๊ย เอ้ย กะจะไม่เหยียบแล้วนะ ไป โอ้โหง่ายมากนะครับผมง่ายมากเดี๋ยวผมขอซื้อของหน่อยแล้วกันนะครับ เจ้ากล้วยนี่ผมมีเงินอยู่หกร้อยนะครับผมอุ้ยอันนี้มันแตงกวานี่หว่านี่นี่ซื้อนี้ดีกว่านะครับ โอเค เอ้าผมได้เป็นกล้วยโอ้โห อุตส่าห์ซื้อกระเป๋ามาใหม่ไม่ได้ใช้เลยคือตอนนี้เนี่ยเราต้องรอเกิดนะครับ You will spawn โอเคเกิดแล้ว แล้วเราก็ต้องไปจัดการพวกเขา อุ้ย นี่นี่ผมจะวางไว้ตรงนี้เลยอันนี้คือแท็บนะครับเราจะวางไว้แล้วก็อุ้ยตรงนี้มีคนทำอุ้ยนี่ไงเจอคน อุ้ยไม่โดนวะอุ้ยโดนโดนโดน โอเคโอเคตามไปเพื่อนอย่าหนีเราเลย นี่นี่นี่ วิ่งมา อุ้ย อีกครั้งเดียวเขาก็ตายแล้วนะครับ อีกครั้งเดียวอุ้ยวางเลย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยผมไม่เอาเอาเอาอุ้ย อุ้ยรอดเหรอเฮ้ยเหลือเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือเหลือสองชีวิต
Nope.
เอ้ยไม่โดนอ่ะไม่โดนพี่ดูดเฮ้ยเขาวิ่งเร็วมากเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะมุดไปแล้วอะในมุดไปแล้วเดี๋ยวเรากลับไปตรงจุดเมื่อกี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีคนอยู่ โอเค ลองเช็คตู้ไม่มี ไม่มีนะไม่มีไม่มีครับ วางไว้นี่อันหนึ่งอะเขาไปไหนกันหมดอะโอ้โหเดี๋ยวผมขอเช็คแถวนี้นี่ไงนี่ไง เฮ้ยกิน <laughs> โอเคผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันมี puzzle นี่สองอันเนี่ย ไปเลยเราไปหาคนกันต่อ ไม่มีไม่มีเฮ้ยเขาไปอยู่ไหนกันหมดอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีในตู้ไม่มี หา Hello dude เฮ้ยเค้กยังอยู่ครบอยู่เลยเนี่ยไม่มีใครมาเก็บเลยเหรอ เขาไปไหนกันหมดเนี่ย แล้วเขาไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยเอ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้ว งำงำ ตามเข้าไปครับตามเข้าไป เฮ้ย เอ้ยงำ เอาดิ อีกหนึ่งชีวิตเอาเขารอดว่ะ โอเคโอเค นี่นี่โอเคฮะ แล้วก็งำทะลุ
Yeah, boy.
เฮ้ยมาหลบอยู่ตรงนี้ <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคเจอแล้ว เขามาหลบอยู่ตรงนี้กันโอ้โห หาตั้งนานอ้าวอืมเดี๋ยวนะขอเก็บคนนี้แป๊บนึง อ้าวอ้าวงำหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิต ดูดูเขาจะรอดไหม ไม่รอดไหมลื่นไม่ลื่นว่ะไม่เขาไม่ลื่นเขาไม่ลื่น เฮ้ย เฮ้ย งำงำ เอ้าไม่โดนได้ได้ได้โอเคฮะ โอเค อีกคนนึงเขาอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยตอนนี้เหลือสองคนนะครับ อ้าว อ้าวมีคนเหยียบแทร็ปนะอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหล เอาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วฮัลโหล มาแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปเร็วจัง เช็คตู้ครับ เฮ้ยนี่ เห็น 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 นี่ไง โอ้โห ไม่เนียน ไม่เนียน วิ่งไปเพื่อน วิ่งไป วิ่งไป หนึ่งที ขอหนึ่งที โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมขอวาง วางไม่ได้อ่ะ โอเค เขาเลื่อนละ ผมรีบไปเลย อุ้ย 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 งาม ฮ่าฮ่าฮ่าเหลือคนเดียวนะผม หนึ่งนาที อุ้ย ถือว่าเกมเร็วนะ เขาอยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดู เขาไปไหนแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้ เอ้า ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ประตู ลอง ลองไปเช็คประตูนี้ก่อนนะครับ ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้ เฮ้ย ไม่มี ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องรอ ต้องรอ ไม่มีนะ เดี๋ยวผมไปประตูนู้นต่อเลยแล้วกัน ฮ่าฮ่า เขาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย กะจะเก็บ โอเคฮะ รอดมาหนึ่งคนนะครับผม เก็บไปหกคน โอ้โห ปัง เอาเลยครับผม มาแล้ว อุ้ย อันนี้แมปไหนเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาเค้กก่อนนะครับ ว้าว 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 เกิดตรงนั้นเลยเหรอ ไม่ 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 เราต้องหาทางที่มันออกไปได้หลายๆทาง อุ้ย นี่ ไหนเนี่ย กระโดด เอ้า โอเค โอเค ฮ่าฮ่า หวัดดีเพื่อน เราหมุน หมุน หมุน เฮ้ย เพื่อนบังอ่ะ หมุน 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 เฮ้ย โอเค โอเค แล้วเค้กอยู่ไหนหมดอ่ะ เอานี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เอาเก็บมาเพื่อน โอเค แล้วก็เราไปหาถาดเค้กใช่ไหม มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ว้าว ดูด โอ้โห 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 อุ้ย ย่อทำไม ย่อทำไม โว้ว ผมโดน โดนจนได้ ไม่นะ ไม่นะ น่าจะพ้นแล้วนะ ไม่ เขาตามมา เขาตามมา ไม่ ถ้าเขาเปิดประตูมาเราจะออกไปเลยนะครับ แล้วผมต้องเอาไปวางไว้ไหนวะเนี่ย เอานี่ทางลง วินี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ มีอยู่ในห้องอาหาร อ่ะ นี่ไง นี่ไง แล้วก็ตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจำไว้ เดี๋ยวเรามาเอา เอาไปไว้ก่อนเลย เมื่อกี้ผมมาทางไหนวะ ลืม นี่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  โอเค ไปเอาอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเก็บไปเลย แล้วก็วิ่ง รีบวิ่งเลยครับ เหมือนว่าตอนนี้ฆาตกรกำลังไล่เพื่อนเราอยู่นะครับ นี่ลบสามสิบวิละ โอเค อีก น่าจะอีกสักสามหรือสองชิ้น โอ้ โอ้โห ไม่เห็นนะเนี่ย ตอนแรกเนี่ย หลบอยู่ในตู้แบบนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กลางบ้านนะ ผมกำลังหาเค้กอยู่ ไม่รู้ว่าเค้กอยู่ที่ไหน อู้ อู้ ตรงนี้มีคนทำ quest ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นบนดีกว่า โอ้โอ้โอ้ กล้วย กล้วย เกือบ ว้าว ไม่เห็นนะน่ะ ตอนแรกอ่ะ อุ๊ย หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว โอ้ my god เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่เดิมโอ้ดูนะนะแอบ เอ้ยเขาวางกับดักอะมาไหม มา มา มาไม่มา มาไม่มาเอ้ยโอเคโอเคเหมือนเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมต้องรอผมต้องรอ อุ้ย ประตูเปิดแล้ว อุ้ยเขาเฝ้าอ่ะโว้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 โอเคฮะไปเลย ไปแล้วไปแล้วโอ้โหไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เออ รอดรอด โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม